กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมก็วันนี้ผมก็จะมาสอนลง แอดออน jojo แบบง่ายๆนะครับผมถ้าท่านกดเข้าแอปแตกไฟล์ของพวกท่านนะครับผมผมก็จะใช้แอป RS File นะครับผมในการแตกไฟล์นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับผมให้เข้าไปที่ไฟล์ที่ท่านดาวน์โหลดไว้นะครับ นี่นะครับผม แอดออน jojo นะครับผมนี่ ถ้าท่านกด 3 จุดนะครับผมเพิ่มเติม แล้วก็กดแตกไฟล์ไปที่ แล้วก็กดตกลงนะครับ นี่ครับผมมันก็จะแตกไฟล์มาให้เลยนะครับผมนี่ เข้าไปนะครับผมแล้วให้ท่านกดคลิกทีเดียวนะครับผม แล้วก็ให้ท่านเลือก Minecraft แล้วก็กดเสมอหรือว่าเฉพาะครั้งนี้ก็ได้นะครับผม แล้วก็มันก็จะทำการลงเสร็จเรียบร้อยนะครับผมก็ถ้าใครที่งงหรือว่าจะสอบถามอะไรก็ เม้นต์มาได้นะครับผมผมก็จะ สอนให้หมดเลยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์และกด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ผมก็ขอลาไปก่อนนะครับผมบาย